อยากจะบินไปไปบนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ อยากจะบินไปบนนั้น อยากจะบินไปไกลสุดฟ้าที่กว้างไกล แต่ใจก็ยังห่วงและก็รักเธอมากมายเช่นกัน แต่อยากให้เข้าใจ สุดขอบฟ้ากว้างไกล ฉันจะไปเจอ สุดเขตแดนชีวิต อยู่ที่ไหน ฉันแค่เพียงอยากรู้ อยากให้วางใจ
สวัสดีครับพาแลงวิทยากลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาใน อี พี การร้องและกิจกรรมเข้าจังหวะ เขาคนนี้มีชื่อว่าสีหนุ่มครับผม มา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  สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสีหนุ่มครับ รบกวนแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อหนุ่มนะฮะ เป็นนักดนตรีอยู่หาดใหญ่ เพื่อนชอบเรียกว่าสีหนุ่มครับ
โอเค เมื่อกี้ที่หนุ่มบอกว่าหนุ่มเล่นดนตรีเนี่ย หนุ่มเล่นอะไรบ้าง
หลักๆแล้วจะร้อง
แดนเซอร์อย่างเงี้ยเล่นไหม
เล่นนะแต่หาเล่นยากหน่อยแถวนี้ <laughs> คนดูชอบมาเล่นผมครับ
อ๋อ เห็นไม่ค่อยมีแดนเซอร์นะ
เหมือนเขาจะจับมือเรา
ครับ ขอจับมือเลยครับ
แต่เขาลืมไปว่าเวทีเรามันสูง
ครับ
ก็ไปโดนอย่างอื่น
โอ้ย ขอลากไปเลย
โดน โดนหัวเลย
หัวเข่า
ใช่ใช่ใช่
อืม คุณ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 
ครับผม
อย่างเวลาคุณเป็นนักร้องนี่คุณมีไมค์ประจำตัวคุณไหม
ต้องมีฮะยุคนี้
ไมค์คุณขนาดประมาณไหน
ความยาวประมาณ เก้า
เก้านิ้ว
อืม วัดไปกลับสองรอบ
เหลือ เหลือนิดเดียวเลยนะ เหลือนิดเดียว
มีเบ้ไหม
ออกซ้ายนิดนึงห้าองศา
ไหนผมผมขอดูไมค์คุณหนุ่มหน่อยได้ไหม
ได้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไม่
มันกูหมายถึงไมค์นี้
ไม่ทักหน่อยแล้ว
ทางนี้ โอ้โห นี่มีทัก มีทักกูจะกลับด้วย อย่าง อย่างผมเคยเห็นว่าช่วงตรงเนี้ย บางทีมันจะเหมือนเราร้องบ่อยๆอ่ะ แล้วมันมีคราบน้ำลายอะไรเงี้ย
อืม
มัน
<laughs> ทำไม
ได้ได้
ทำไมน้ำลายคุณไปอยู่ข้างล่างวะ
มันไหลลงมาไง
อ๋อ
มัน เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย คุณหนุ่มเคยเห็นตามร้านคาราโอเกะไหม มันจะมีปลอกครอบ ปลอกครอบ
อ่า
คุณหนุ่มต้องเอาปลอก ถอกปลอกลงมา
เขาเรียกอะไร คอนดอมไหม
เยื่อหุ้มไหม
อย่างวันเนี้ย ไมค์ที่คุณคุณหนุ่มนำมาเนี่ย ไม่มีเยื่อหุ้มไมค์นี่เห็นไหม ไมค์เขาสะอาด ตรงนี้ก็ไม่มีคราบ
เขาเขามีชื่อเรียกไหมผมเหมือนเคยจำได้ว่าเขามีชื่อเรียกไอ้คราบพวกเนี้ยเขาเรียกอะไร
เป็น
ภาษาอังกฤษแน่เลย
ใช่ใช่ไปไปเสิร์ชในเน็ตเอา
อ๋อครีพิส
นี
Free Piece
่
ครีพิสอ่า
ที พี เอส
อุบาทที่หมาย
เขาเรียกว่าอะไรครีพิส
Free Piece อ่า
ระวังครับ ที พี เอส
เกาะแน่นนะฮะ
มันเกิดจากอะไรครับ
ถ้าถ้าไม่ได้ล้างนานๆ แน่นนะ แน่นนะ ออกยากนะ เวลาไม้แตกนี่มันจะมีไอ้นี่
ที พี เอส
ไม่ใช่ ไอ้ตอนขี้เพี้ยนไม่ใช่ไม้แตกขี้เพี้ยนไม้สกปรก ปกติคุณเล่นดนตรีตรงไหนสถานที่อ่ะสถานที่
หลักๆที่เขารู้กันก็ต้องมีเวที
อืม
นะฮะแต่สมัยนี้ เขาเขาจะชอบแบบเคยเห็นฝรั่งไหมปูพรมเลยปูพรมเสร็จ
อืม
บางทีอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
ห้องน้ำห้องน้ำมันจะมีเอ็กโคธรรมชาติอ่า
ห้องน้ำก็ไปเล่น เอ้ยไม่ต้องทำ sound effect
อ่าเหมือนกับเสียงธรรมชาติมันมีเสียงแจ๊ะ แปะ
เจ็บแม่
น้ำหยด
คุณ
ฝักบัวไง
มาซ่อมบ้างเถอะไอ้เหี้ยจะจะให้มันเสียทำไมล่ะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ๋อ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเล่นดนตรีอยู่ที่ร้านเนี่ยแล้วแบบนักร้องแบบขอขึ้นมาแจมเป็นแขกผู้หญิงตอนแรกมาเขินๆมาแบบพอเหมือนจับไมค์แล้ววิญญาณนักร้องมันเข้าสิง
อ่า เย็ดเค
ช่วงนั้นเป็นช่วงเนี้ยปลายปีหน้าฝนหาดใหญ่ฝนตกคนเป็นหวัดเยอะเจ๊คนเนี้ยเป็นหวัดก็เลยแบบกินเหล้าเว้ยจะได้แบบลืมหวัดจะได้หลับง่ายๆเขาจับปุ๊บจังหวะนั้นแหละเขากำลังจะร้องคำแรกเลยเฮ้ยแล้วเขาเผลอไอจังหวะแรกคันคอแล้วเป็นหวัด
ไป อืม อ๋อ อืม
<coughs> สเลดติดหัวไมค์ออกเลยฮะ บอกโอ้ ไม่กู โอ
ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
้ เข้าใจคนเป็นหวัดไหม
ไอ้ยอมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เคลียร์คอมาไม่ได้เคลียร์ช่องคอ
ยังไม่เคี้ยวเคี้ยวเลยเคี้ยวเลยอ่ะไอ้ยาโอเคคุณหนุ่มครับถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากฟังเพลงคุณหนุ่มเนี่ย
ครับ อืม
สามารถติดตามคุณหนุ่มได้ทางช่องทางไหนบ้าง
อ่า YouTube Channel สีหนุ่ม
สี หนุ่ม
S S R I N H U M ตอนนี้กำลังทำร้านอยู่ชื่อว่าศาลาแดงตรงวงเวียนหลังโรงแรม เจ บี เลย
อืมหาดใหญ่โรงแรม
อ่า
เจ บี หาดใหญ่
ครับผม
ไปติดตามกันได้
ฝากด้วยแล้วกัน Youtube แล้วก็ร้านศาลาแดงมีเพจด้วยนะครับ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหนุ่มมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใครที่อยากติดตามสาระดีๆอย่างนี้อีกนะครับติดตามได้ทาง YouTube Channel นะครับพิมพ์เข้าไปเลยว่าพาแลง Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ